รีวิวหลังการใช้งานเครื่องกรองน้ำ Philips ADD 6910 ระบบ RO UV LED นะครับ หลังจากการที่ผมได้ทดลองใช้งานมาแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะ2สัปดาห์ที่ผ่านมา จะขอบอกเป็นข้อๆก็แล้วกันนะครับ ในข้อแรกเนี่ยผมต้องบอกว่า ช่วยลดปัญหาของผมนะครับในเรื่องของการที่จะต้องออกไปซื้อน้ำมาเองนะครับจากข้างนอกบ้านนะครับ มันเป็นการลดความเสี่ยงของ โรคโควิด -19 ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ2เนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวนะครับ ก็ คือข้อมือขวาเนี่ยมันหักนะครับทำให้ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ถึง 50% นะครับในการรับน้ำหนัก แล้วก็ไหล่ซ้ายก็ติดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะขนน้ำขึ้นมาตามปกติเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันอุณหภูมิของน้ำนะครับ ซึ่งมีให้เลือกถึง 4 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในอุณหภูมิปกตินะครับ น้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ ซึ่งทำได้ดีแล้วก็รวดเร็วตอบสนองการใช้งานอย่างรวดเร็วนะครับ แค่ 3 วินาทีนะครับ ข้อสำคัญนะครับต้องบอกว่ามั่นใจในเรื่องของความสะอาดของน้ำที่เราบริโภคเข้าไปจริงๆนะครับ ทั้งในเรื่องการกรองแบบระบบ RO นะครับ แล้วก็การ ฆ่าเชื้อโรคนะครับด้วย UV LED และเรื่องสำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำระบบ RO ของ Philips นะครับมาใช้บนคอนโดนั้นนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าผมเป็นคนที่แยกขยะนะครับทุกครั้งเวลาที่จะทิ้งนะฮะดังนั้นจะเห็นว่าขวดน้ำพลาสติกที่ผมซื้อมาบริโภคเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 240 ขวดต่อเดือนนะครับ ถ้าคิดเป็นปีเนี่ยก็ประมาณ 2,880 ขวดต่อปีนะครับ ข้อเสียที่โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่าเป็นข้อเสียอะไรนะครับ คือการเติมน้ำบ่อยใน 1 วันนะครับ1วันเนี่ยผมเติมน้ำ2ครั้งต่อการใช้งาน 2 คนนะครับ แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าช่วงนี้เป็น work from home นะครับ ผมจึงสรุปว่าไม่ใช่ข้อเสียโดยส่วนตัวนะครับ